กดติดตามช่อง 2 วันนี้ลุ้นรับบีซูบีซู Rainbow Cluster Blusher มูลค่า 695 บาท รวมมูลค่า 22,240 บาท แจกทุกวันกดเลยวันนี้ถึง 15 มิถุนายนนี้เท่านั้น
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้นของเขานะครับหลายๆคนก็บอกว่าทั้งผลงานทั้งงานอีเวนต์เนี่ยนะฮะโหตอนนี้เนี่ยเขาเข้ามางานเข้าหนาแน่นเลย
โอ้โห
แต่ประเด็นนะครับมันก็อยู่ที่ว่านอกจากคนจะโฟกัสเรื่องงานแล้วนะครับคุณผู้ชมยังโฟกัสเรื่องอื่นอีกด้วยครับคุณแชทครับ
เรื่องไหนพูดซิ
ก็เรื่องหัวนมอุ้ยไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรเดียเรื่องหัวนมอมชมพูของหนุ่มเจมา
อุ้ย อ๋อคือละครเรื่องล่าสุดที่เล่นไงคะก็แบบมีฉากแบบถอดบ่อยเหลือเกิน
ครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีจะไหนจะถอดไหนจะอาบน้ำไหนจะอะไรสาวๆเขาก็เลยไปโฟกัสที่หัวนมแทน
ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรู้สึกยังไงนะครับผมแล้วก็กระแสถอดเสื้อดีแบบนี้แฟนคลับนะครับแล้วก็ข่าวเขาก็เมากันว่าอยากรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีถ่ายแบบโชว์ซิกแพคให้แฟนๆได้ชมกันบ้างหรือเปล่า
โอ้ยแต่ว่าความฮอตยังไม่หมดแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะชาวเน็ตก็แห่กันติดแฮชแท็กสามีแห่งชาติเลย
ครับยังไงอ่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นจะขึ้นแทนสามีแห่งชาติคนต่อไปแล้วนะคะเจ้าตัวจะปลื้มขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
ครับ
โอ้ยอันนั้นนะครับเขินครับเพราะว่าเรายังไม่แต่งงาน <laughs> ก็ ดีใจขอบคุณทุกสำหรับตำแหน่งนี้ครับผมเกิดมาไม่ค่อยได้มีตำแหน่งอะไรมากเท่าไหร่ครับก็ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนี้ครับก็ ขอให้ ตำแหน่งนี้เป็นอย่างนี้ไปต่อไปเรื่อยๆจนละครจบแล้วกัน
มีไปไหนมาไหนเจอใครแปลกๆมาขอสมัครเป็นภรรยาอะไรอย่างนี้มีไหม
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับเพราะ ไม่มีครับก็ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าคุณหมอชอบบอกว่าให้รักษานู่นรักษานี่
เอออยากจะป่วยกันเป็นแถวเลย
ป่วยกันเป็นแถวเลยผมก็บอกว่าอย่าง มุกเด็ดสุดคือนักป่วยเป็นโรคหัวใจรักษาให้หน่อย ผมก็บอกว่าผมเป็นหมอไตครับ
คิดไหมว่าคนจะกรี๊ดหมอวัดขนาดนี้อะไรขนาดนี้ค่ะ
เราไม่ได้คิดคือผมแค่คิดว่า อยากให้ดูแล้ว happy ครับแต่คือถ้าเกิดดูแล้ว feedback ดีอย่างนี้ผมก็ดีใจ
ไปไหนมาไหนมีคนแซวไหมว่าอุ้ยคุณหมอนมชมพูจังเลยอะไรอย่างงี้
คนเรียกว่ายังไงบ้าง เพิ่งมีคนแซววันนี้ครับผมขอบคุณทุกคนครับที่ไม่รังเกียจผมครับ ที่ไม่รังเกียจเขาเรียกชมพูใช่ไหมครับไม่รังเกียจนะขอบคุณที่ชื่นชอบไม่เขินนะเพราะว่าเขินมันผ่านมาแล้วแต่ดีใจมากกว่าครับผมแล้วถ้าเกิดมีโอกาสงานหน้าที่แบบมันจำเป็นต้องโชว์หรือผู้จัดบอกให้โชว์ก็ค่อยว่ากันครับ
ตอนนี้ก็เลยขึ้นแท่นเป็น
ถ้างานเซ็กซี่ติดต่อมาพร้อมถ่ายเลยฮะเจมส์
งานเซ็กซี่เหรอครับยังครับยังเด็กอยู่ครับ
นะ
คือดูไปแล้วก็เขินไปอย่างเงี้ย
ก็นะครับผมก็เป็นที่กรี๊ดกราดของสาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียมด้วย
โอ้โหทั่วราชอาณาจักรคุณผู้ชมแต่ประเด็นคือละครเรื่องล่าสุดไงด้วยความที่แบบลุกเป็นคุณหมอดูแบบอบอุ่นกระชากใจสาวๆอย่างนี้ติดแฮชแท็กเลยสามีแห่งชาติ
นะฮะ กับ ถึงว่านะครับได้ใจนะครับสาวๆทั่วประเทศไปครองก็เพราะความน่ารักสดใสของหนุ่มเจมมานั่นเองเนาะ
ใช่มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างนะคะสำหรับหนุ่มแท็กพระรันยูค่ะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยพี่แท็กหายไป
ครับ หัวใจยังว่างอะ
โอ้ยรู้ได้ไง
โสดโสดเขาก็ให้สัมภาษณ์ตลอดว่าเขาโสดแต่ว่า
รู้ได้ไง รู้ได้ยังไง
ไม่รู้โสดจริงโสดไม่จริงคนก็เลยโฟกัสเรื่องความรักของหนุ่มแท็กครับว่าตอนนี้เนี่ยมีสาวเข้ามาดามใจหรือเข้ามาเป็นเจ้าของหัวใจแล้วหรือยัง
ก็ต้องไปถามเนาะแต่แหมฮอต ขนาดพี่แท็กเนี่ยไม่น่าจะโสดหรอกเอาจริงๆ
อ่ะเหรอ
มันต้องมีคนคุยบ้างแหละ
จริงเหรอ
จริง แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องไปถามกันค่ะ คุณผู้ชมก็คือพี่แท็กเนี่ยเขาจะโพสต์ภาพมอเตอร์ไซค์ลง IG บ่อยมาก
ครับ
คือเราก็ได้ข่าวมาว่าพี่แท็กเนี่ยเป็นคนที่ชอบสะสม แล้วแบบนี้เนี่ยมี plan จะซื้อเพิ่มหรือเปล่าคะ
เฮ้ยอยากรู้แล้ว
อ๋อไปถามกันค่ะ
ผมชื่นชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ Harley Davidson นะครับ ก็ถ้าอันนี้คือเก็บตังค์ไปก่อนครับ ถ้ามันได้ก็เดี๋ยวค่อยซื้อครับพี่
มีเล็งๆไว้บ้างยังคะ
มีเล็งไว้แล้วครับครับพี่
จะรุ่นนี้เลยใช่ไหม
เจ้ารุ่นนี้แหละครับ
ตอนนี้ที่ตัวมี
แต่หลายคนตอนนี้รุ่นตัวมีประมาณ 3-4 คันครับ ครับพี่
ช่วงนี้แบบว่าถ้าเกิดมีเวลาว่างเนี่ยก็จะไปกับผู้ชมรมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ
คือถ้าว่างนะครับเราก็จะไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีทริปทำบุญกันที่กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเราจะรวมเงินแล้วก็เอาเงินพวกนี้ไปให้น้องๆตามต่างจังหวัดครับ
เขามีแม่บ้านนั่งรถตู้แล้วเราไม่มี
ผมมีคนเดียวครับพี่ ผมไม่มีครับพี่ครับ
ไม่เหงาอะไร
ไม่เหงาครับพี่เพราะผมเปิดเพลงฟังใช่เอ้ยอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดีฮะ
ไม่อยากจะมีแบบเพื่อนๆเขาบ้าง
ตอนนี้ยังไม่อยากมีครับพี่เพราะว่ามีเนี่ยแน่นอนว่าผมไม่มีเวลาให้เขาแน่นอนครับเพราะว่าผมต้องทำงานครับพี่
อย่างช่วงนี้ข่าวมันเงียบๆไป
ดีแล้วดีแล้วทำงาน เนี่ยทำงานครับผมโฟกัสที่งานงานจริง ๆ
ผมโฟกัสเรื่องงานจริงๆครับผมโฟกัสเรื่องงาน
มันก็ต้องมีสาวคุยบ้างเขาก็ยอมรับแล้วไงทั้งในทั้งนอกวงการเราก็บอกแล้วคุณผู้ชมอย่างพี่แท็กหล่อขนาดนั้นฮอตขนาดนั้นเราด้วยลุคแบบลุค bad boy อ่ะ
ครับผม
สาวชอบ
ส่วนเรื่องที่จะจับจองเพิ่มเนี่ยผมว่าก็อยู่ที่กำลังของแต่ละคนด้วยเนาะเพราะว่าเรื่องรถหรือเรื่องของสะสมพวกนี้มันก็เป็นเหมือนรสนิยมส่วนตัวยังไงก็ว่ากันไม่ได้
ใช่ความสุขใครก็ความสุขเขาเนาะแต่ที่แน่ๆค่ะ เห็นว่าจะไปออกทริปร่วมทำบุญกับเพื่อนๆอนุโมทนาสาธุนะคะ
สาธุนะครับ
อุ้ยหล่อเลี่ยงใจบุญอีกอะ
ช่วงนี้ไงเป็นช่วงวันหยุดก็คือยังไงก็ทำบุญก็อนุโมทนากันด้วยนะฮะผม
เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคนบ้างนะคะกับคุณเบ้นปุญญาพรค่ะ ล่าสุดเนี่ยนะคะ เห็นว่าโดนโรคจิตตามก่อกวน
ทางโทรศัพท์อะไรแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โห ไม่รู้ว่าก่อกวนถึงขนาดไหนจะแบบตามไปที่บ้านเลยหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างนี้เนี่ยมันน่ากลัวนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่เป็นดาราสาวๆพักหลังเนี่ยเจอโรคจิตก่อกวนเยอะมากเลยครับ
จริง แล้วสำหรับเราก็เป็นโรคจิตไปก่อกวนเขาเองใช่ไหม
อย่างนั้นเหรอไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
อย่างนี้นะครับสาวเบนซ์ปุณยาพรก็ถึงกับเข้าต้องแจ้งความหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงอะค่ะ ไปถามสาวเบนซ์กันดีกว่า
ครับ
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แบบยังคือเหมือนกับว่าตอนนี้กำลังหาหลักฐานอยู่กำลังแบบว่ากำลังหาข้อมูลอยู่นะตอนนี้ค่ะ
ค่ะการตามค่ะอย่างเงี้ยก็คือการใช้ชีวิตของเรานี่คือแบบมันก็ไม่ค่อยเป็นปกติ
ก็ไม่ปกติเท่าไหร่ค่ะ ก็ยังกลัวๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบางทีเรากลับบ้านดึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กลัวตรงนั้น เพราะว่าเขาก็คือเหมือนตามไปถึงบ้านที่นครอะไรเงี้ยค่ะ
มีเคยตามไปที่บ้านด้วย
ตามไปที่บ้านที่นครค่ะตอนนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าไปขอเงินคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไปวนเวียนอยู่ตรงโรงเรียนอนุบาลที่นครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบ จะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เหมือนแบบว่าน่าจะมีอะไรเขาแล้วทำไมยังไม่เข้าไปหาตำรวจ
ก็ไม่ค่ะตอนนี้เอกสารมันยังไม่ครบด้วยค่ะแล้วก็
เรามีสงสัยใครบ้างไหมคนใกล้ตัวเราหรือว่าอะไรยังไงมีบ้างไหม
ไม่รู้ว่าใคร หนูก็นึกไม่ออกจริงๆค่ะว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนมาละลาบละล้วงเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยณตอนนั้นนะคะ
เหมือนเขาว่าเขารู้ความเคลื่อนไหวของเราอยู่ตลอดเวลา
เออเรื่องความรักของใช่ของเราตลอดเวลา
เหมือนเป็นคนใกล้ตัวเลยนะคะ
เออใช่เหมือนคนใกล้ตัวเลยหนูก็งงแบบรู้ทุกอย่างเลยว่าจะไปไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เอ๊ะใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยแล้วว่าขนาดนี้น่ากลัว
เฮ้ย มีการรู้เบอร์ส่วนตัวรู้เบอร์ของญาติแล้วก็เมื่อกี้สาวเบนก็บอกนะครับว่าได้ติดตามไปถึงบ้านเกิดของเธอนั่นคือจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
โอ้โหเดี๋ยวมันไม่ใช่นครนายกใกล้ๆ2 ชั่วโมงนะนครศรีธรรมราช่นั่นคือต้องแบบตั้งใจตามแบบจริงๆอ่ะเพราะเวลาเดินทางก็นะ
ใช ต้อง crazy เธอจริงๆนะ
เฮ้ยเป็นแบบเป็นคนใกล้ตัวเป็นแฟนคลับเป็นอะไรงี้หรือเปล่า
ยังไงก็ผมว่าอยากจะให้มีขอบเขตนิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบชื่นชมดารานะครับเพราะว่าก็อยากจะให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตส่วนตัวของพวกเขาเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ยังไงสาวเบนก็ระวังตัวนะคะเพราะว่ามันเมื่อกี้ได้ยินนะว่าเขาบอกว่ามาขอนอนด้วยด้วย ระวังตัวนะคะดูคนเราดูหน้าไม่รู้ใจ
ติดตามข่าวสารของผมตาวลิศได้ที่นี่นะครับ